เรื่องเริ่มต้นในช่วงทศวรรษ 1960 ในเมืองแจ็กสัน รัฐมิสซิสซิปปี สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นช่วงที่มีการแบ่งแยกทางเชื้อชาติอย่างรุนแรง ยูจีเนีย สกีเตอร์ เพลัน เอมมา สโตน เป็นสาววัย 22 ปี ที่เพิ่งกลับจากการเรียนในนิวยอร์ก เธอเป็นลูกสาวของครอบครัวชนชั้นสูงที่รวยจากการปลูกฝ้าย แต่สิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากเพื่อนๆ คือความตั้งใจที่จะเป็นนักข่าว และความไม่พอใจในแนวคิดแบ่งแยกเชื้อชาติที่มีอยู่ในสังคม การกลับมาของสกีเตอร์ในครั้งนี้ทำให้เธอเริ่มเห็นความแตกต่าง ระหว่างชีวิตที่เธอเคยรู้จัก และชีวิตที่พวกพนักงานทำความสะอาดจากเชื้อชาติแอฟริกันอเมริกันต้องเผชิญ เอเบลีน เป็นแม่บ้านแอฟริกันอเมริกัน ที่ทำงานให้กับครอบครัวลีโฟร์ดซึ่งเป็นครอบครัวของเพื่อนสาวของสกีเตอร์ เอเบลีน ดูแลเมย์มอบลีลูกสาวของเอลิซาเบธลีโฟร์ดแอลิสันแจนนี่ ซึ่งยังเด็กมาก และได้รับการเลี้ยงดูด้วยมือของเอเบลีนมากกว่าผู้เป็นแม่ ในระหว่างการทำงาน สกีเตอร์เริ่มเห็นถึงความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นในบ้านของเอเบลีน โดยเฉพาะเรื่องการแบ่งแยกเชื้อชาติ และการปฏิบัติต่อคนผิวดำที่ต่ำต้อยกว่าผู้คนผิวขาว มินนี่ คือแม่บ้านที่ทำงานให้กับครอบครัวของฮิลลี่โฮบรุก ซึ่งเป็นหญิงสาวที่มีอำนาจ และชอบใช้ความรุนแรงในการปฏิบัติต่อผู้คนที่ต่ำกว่าเธอ มินนี่เป็นหญิงที่ค่อนข้างหัวรั้น และไม่ยอมให้ใครมาบังคับ จึงมีหลายครั้งที่เธอถูกไล่ออกจากงาน แต่เธอก็ยังเป็นคนที่สกีเตอร์สามารถพึ่งพาได้ในการเปิดเผยชีวิตของแม่บ้านผิวดำ ในฉากหนึ่ง สกีเตอร์พยายามพูดคุยกับมินนี่ เพื่อให้เธอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานในบ้านของฮิลลี่ ซึ่งมินนี่เปิดเผยว่าเธอถูกปฏิบัติอย่างทารุณ และได้รับการเอารัดเอาเปรียบจากการเป็นแม่บ้านที่ต้องทำงานหนักอย่างไม่รู้จบ สกีเตอร์ต้องการเปิดเผยชีวิตของแม่บ้านแอฟริกันอเมริกัน ในบ้านของครอบครัวคนผิวขาว ในรูปแบบของหนังสือที่เธอกำลังเขียน เธอเริ่มเก็บข้อมูลจากแม่บ้านผิวดำหลายๆ คน รวมถึงไอเบลีนและมินนี่ แต่การทำแบบนี้ทำให้เกิดความเสี่ยงมหาศาล เพราะการพูดถึงการแบ่งแยกเชื้อชาติ และสิทธิ์ของคนผิวดำในสังคมผิวขาวนั้น ถือเป็นสิ่งต้องห้าม ทุกครั้งที่สกีเตอร์พยายามเชิญชวนแม่บ้านคนอื่นๆ มาพูดคุยและเปิดเผยเรื่องราวของพวกเธอ หลายคนต้องเผชิญกับความกลัวที่จะถูกไล่ออก หรือถูกลงโทษจากครอบครัวที่พวกเธอทำงานให้ ในขณะที่มินนี่ยังคงต่อสู้กับความยากลำบากในชีวิตของเธอ เธอต้องเผชิญกับการถูกทำร้ายจากสามี ที่ติดเหล้าจอนนี่ ที่เคยทำร้ายร่างกายเธอหลายครั้ง ในฉากที่สะเทือนใจ มินนี่ทำอาหารให้กับฮิลลี่ โดยมีการใส่พริก ในอาหารที่เธอทำให้ฮิลลี่กิน เพื่อล้างแค้นให้ความทารุณที่ฮิลลี่เคยทำกับเธอ ซึ่งทำให้ฮิลลี่มีปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรง การกระทำนี้ส่งผลให้ฮิลลี่พยายามแก้แค้นมินนี่ แต่ในที่สุดก็เปิดเผยให้เห็นว่า ความรุนแรงที่ฮิลลี่ทำกับมินนี่นั้น มีขอบเขตที่มากกว่าที่คิด เมื่อสกีเตอร์ได้รวมรวบข้อมูลจากแม่บ้านทั้งหมด และพร้อมที่จะเผยแพร่หนังสือ เธอต้องเผชิญกับปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นในสังคม หนังสือที่เธอเขียนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของแม่บ้านผิวดำในบ้านคนผิวขาว กลายเป็นสิ่งที่สร้างความขัดแย้งอย่างรุนแรงในสังคมของแจ็คสัน เมื่อการเปิดเผยในหนังสือทำให้ฮิลลี่และคนอื่นๆ ในสังคมเริ่มรู้ว่าสกีเตอร์ได้เขียนเรื่องราวของพวกเขา ความรุนแรงและการประณามต่อทางสกีเตอร์ เอเบลีนและมินนี่กลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่หลีกเลี่ยง ในตอนท้ายของหนัง หนังสือของสกีเตอร์ได้รับการตีพิมพ์ และกลายเป็นกระแสในสังคมทำให้หลายคนเริ่มเห็นถึงความผิดปกติในการปฏิบัติต่อคนผิวดำในสังคม มินนี่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวของเธอ และชีวิตของเธอเริ่มดีขึ้น ขณะที่เอเบลีนตัดสินใจที่จะออกจากงานเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในขณะที่สกีเตอร์ได้เดินทางไปนิวยอร์กเพื่อไล่ตามความฝันของเธอเอง เธอได้ทำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในสังคม และเปิดเผยให้คนในเมืองเห็นถึงการแบ่งแยกที่พวกเขาเคยปิดปกเขาไว้